มา สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Vocal War ต่อนะครับ กับเกม Civilization Eras and Allies นะครับ ที่ตอนนี้ก็เปิดอัปเดตซีซั่นสองมาเป็นเวลากว่า ห้าถึงหก วันแล้วนะครับ หลังจากที่ซีซั่นแรก จบไป หลังที่ผ่านมาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ โดยซีซั่นใหม่เนี่ยก็จะมีฮีโร่เพิ่มมาอีก เจ็ด ตัวนะครับ รวมถึงอ่า buff ของอารยธรรมต่างๆนะครับที่มีมากขึ้นกว่าเดิมจากปกติที่มีแค่ฝ่ายละ สอง อย่างนะครับ รวมถึงยุคสมัยใหม่อย่าง Modern Era นะครับ ที่เราสามารถเอาฮอเฮลิคอปเตอร์ รถถัง รถต่อต้านอากาศยาน เครื่องบินเจ็ต หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่สามารถเอาไป bomb ศัตรูด้วยความเหนือชั้นห่างชั้นจาก <laughs> ห่างชั้นในระดับเทคโนโลยีได้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นคนที่เล่นเยอะๆ หรือปั๊มทรัพยากรปั๊ม tech รัวๆเนี่ยก็ยิ่งหนักเลยนะครับ อาจจะได้เห็นภาพเอ่อวานอน ถือปืน musket เอาไปยิงกับเครื่องบินเจ็ตก็เป็นได้นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้มีระบบ Governor ที่สามารถปกครองหัวเมืองต่างๆ ในกิลด์ได้เพิ่มมาด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆสถานการณ์ในเกมเนี่ย ตอนนี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะครับสำหรับ กิลด์วาฮาร่าในเซิร์ฟ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม กับ ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ โดยฟีเจอร์ใหม่พวกนี้เนี่ยบางอย่างเราก็ยังไม่เห็นนะ เพราะว่าต้องค่อยๆพัฒนาตามยุคไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สิ่งก่อสร้างใหม่ๆจริงๆก็มีเพิ่มตามยุค มาบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ต้องมาดูรายละเอียดกันในเกมอีกทีว่าแต่ละอย่างเนี่ยให้ buff หรืออะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ และก็นี้ไฮไลท์เลยก็คือ missile เหนือเสียงนะครับ เป็น ฟีเจอร์ของกิลนะของสมาพันธ์นะครับ ให้ยิงกันระเบิดไปข้างนะ มาดูกันว่าจะเริ่มยังไง แต่เอาจริงๆนะ ยังไม่ทันเริ่มนะครับ ก็เหมือนว่าจะจบแล้ว มาสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Vocal War ต่อนะครับกับเกม Civilization Eras and Allies นะครับกับการอัปเดตสถานการณ์สงครามแนวหน้าในเซิร์ฟ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม ที่รวมกับ เอ ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ มีการ <laughs> แตกหักนะครับในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ซึ่งตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยจริงๆคือเป็นแนวหน้านะครับที่ รวมแนวร่วมพันธมิตรของกิลวาฮาร่านะครับ ที่เป็นกิลเก่าของคนไทยในเซิร์ฟ หก เนี่ย ที่ตอนแรกชื่อ The Rebellion นะครับมาเปลี่ยนชื่อเป็นวาฮาร่านะครับ แล้วก็รวมกับสมาชิกจากกิลเม็กนะครับที่เป็นกิลพันธมิตรในเซิร์ฟนั้นที่เป็นในพวกเกาหลีนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสมาชิกของเรานะครับ ก็เหลือแค่ร้อยกว่าคนนะ เป็นเพราะอะไรนะจากที่สองร้อยตอนแรกเต็มอยู่เนี่ยเป็นเพราะไอ้พวกเกาหลีนะครับแม่งออกกิลไปไม่รู้น่าจะห้าสิบคนได้มั้งครับ ไอ้พวกสมาชิกจากกิลเมกนะครับทำให้ตอนนี้แนวหน้าเราเละเลยนะครับเพราะว่าก่อนตอนตั้งแต่แรกเนี่ยคือจริงๆเราโดนลุมอยู่แล้วนะครับจากเมืองบีอะไรนีชอบูเนี่ยใช่ป่ะมันอ่านไปเลยเออนีชอบูนะครับเนชาบูเออ ถ้าตอนแรกผมเรียกภาษาอังกฤษอันนี้ปรับไปเป็นไทยนะครับเนี่ยตอนแรกโดนกิลเมะนะครับ เอ็ม อี เอช กับไอตัวกิล เจ จี เอส เนี่ยเออคือมารุมตีทั้งสองฝั่งนะตรงนี้เป็นแนวหน้าระหว่างภูเขานะครับที่เป็นป้อมปราการเป็นกำแพงตรงนี้นะแต่พอไอกิลเม็กนะครับมันออกมาก็เรียบร้อยเลยแล้วพวกเนี้ยเหมือนมันรู้อยู่แล้วเหมือนมันวางแผนกันอยู่แล้วนะเพราะมันจะออกจากกิลนะคุณเห็นเมืองกันไหมเนี่ยคือเมืองตอนแรกมันอยู่ในกิลเรานะมันย้ายมาติดติดกันนะครับพอมันอดออกกิลปุ๊บนะครับก็จะกลายเป็นศัตรูนะแล้วที่มันเป็นศัตรูเนี่ยก็คือแม่งสร้างเป็นแนวรบไว้เลยนะครับไว้กันช่องซ้าย <laughs> คือแม่งสร้างไว้แล้วอ่ะไม่ได้แบบอยู่กระจายกระจายกันนะอันนี้คือเหมือนเตรียมการไม่รู้เป็นแผนมันแต่แรกหรือเป็นแผนสำรองหรือเปล่านะครับทำให้แนวหน้าตอนนี้ก็สภาพเลยตุ้มเป๊ะอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งจริงๆไอ้เมื่อวันก่อนเนี่ยมันก็มีไอ้เกาหลีนะครับส่งรูปมานะ ใน Discord นะครับของกิวกิวนี้เนี่ยว่าเออคุณ ไม่ยอมอ่านที่เราพูดเลยนะครับทำให้เราไม่พอใจแล้วจะออกจากกิวเนี่ยคือข้อความนี้นะ รวมถึงเตะสมาชิกของคนเราไปด้วยน่าเสียดายจริงๆ ที่ ต้องมาจากกันอย่างนี้เอาไว้เจอกันใหม่อะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆเรื่องอย่างนี้ก็เป็นปกติของเกม mmorts อย่างนี้อยู่แล้วนะครับที่ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะ และสถานการณ์ตอนนี้นะครับเราก็จะหันกลับไปหา ศัตรูที่เคยเราที่ที่เคยที่เคยรบกันนะครับก็คือกิล ดี เอ็น ดี นั่นเองนะตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟนี้นะจะมี nation นะครับชาติสองอันนะก็คือของฝั่งกิวาฮาร่าเราเนี่ยอยู่ฝั่งเดิมนะครับก็คือฝั่งเอเชียฉางอันส่วนในกิล ดี เอ็น ดี เนี่ยตอนแรกเหมือนมันอยู่ยุโรปใช่ไหมแล้วกิลเม็กเนี่ยอยู่ฝั่งอเมริกาเหนือนะรอบนี้เนี่ย ดี เอ็น ดี ไปลงอเมริกาเหนือนะครับกิล ดี เอ็น ดี ตอนแรกผมก็นึกว่า Dungeon and Dragon นะแต่จริงๆแม่งย่อมาจากเอ่อ Drink and Dance นะครับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยทางหนีที่ไล่ของเราก็คือเราจะไปรวมกิลกับ ดี เอ็น ดี นะแต่ดูก่อนว่าเขาจะตกลงหรือเปล่านะครับซึ่งนอกจาก ดี เอ็น ดี เนี่ยจริงๆตอนแรกเราจับมือกับกิลทางเหนือนะครับ ซี คิว อาร์ เนี่ย เอาไว้ว่าจะไม่ลุกลานระหว่างกันซึ่งในวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับเดี๋ยวสักสี่โมงเนี่ยเขาจะไปตีประตูนี้นะครับตรงเอาโต เพื่ออ่าให้ กิล ซี คิว อาร์ เนี่ยสามารถใช้ประตูนั้นได้นะครับถ้าร่วมกันนะนะแล้วก็จากรูปที่โชว์ไปเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวเราจะรอ ดี เอ็น ดี นะครับตีลงมาเนาะตรงนี้เออตีลงมาจากทางเหนือนะครับเพื่อให้ เขตเราเชื่อมกัน พอเขตเชื่อมกันปุ๊บเนี่ยจากตรงเบอร์ลินนะครับ ก็จะสามารถ ย้ายไปรวมกิลด์กันได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าสมาชิกของ ดี เอ็น ดี เนี่ยคืออันดับเขาก็สูงนะครับ แต่ว่าสมาชิกเนี่ยมีไม่เยอะ และเกมอย่างนี้นะ ก็ต้องใช้จำนวนคนนะครับในการเข้าร่วมเสมอ <laughs> เพราะว่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ย ดี เอ็น ดี โหดแค่ไหนเนี่ยแต่จำนวนคนในกิลด์เราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็เลยทำให้พอจะต้านไว้ได้ถึงแม้จะดาหน้าเข้าไปให้ไอ้ rank S มันยิงเป็นหมาก็ตามนะเออแต่ตอนนี้ rank ก็ตกมาแล้วนะครับ เหลือสมาชิกแค่ร้อยสามสิบแปดนะในขณะที่ ดี เอ็น ดี เนี่ยก็อันดับหนึ่งนะครับ production มันเยอะแม้สมาชิกจะไม่เยอะก็ตาม มีแต่ปาวานกับสุลต่านตัวอ้วนพีนะแต่เราใช้ย้ายไปรวมเนี่ยเขาเหมือนบอกว่าจะมีที่ว่างประมาณสักหกสิบมั้งครับ ก็เราต้องรวมกับไอกิว ไอ เจ จี เอส ไปเนี่ยเพื่อเพื่อไปรวมมาข้างบนนะก็เดี๋ยวต้องดูกันว่าจะยังไง ส่วนผมก็ตามสภาพนะ เอาจริงๆผมก็อันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดซีซั่นสองมาได้เท่าไหร่เอ่ยเพิ่งเปิดซีซั่นสองมาได้ประมาณ ห้าหก วันใช่ไหมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมไปช้ามากเลยนะ เพราะว่า <laughs> ซีซั่นหนึ่งเนี่ยเอ้ยจริงๆซีซั่นสองนะครับตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมว่าผมก็ดัน top ร้อยได้อยู่นะ พอวันที่สองมาเช่นทำไมกูตกมาสองร้อยเลยวะวันที่สามกูตกมาสามร้อยนะครับ คือรู้สึกว่ายึดช่องเนี่ยยากกว่าเดิมนะ ทั้งที่ก็พอมีทีมอยู่แล้ว เหมือนมันยากขึ้นด้วย แต่ว่าผมอาจจะไม่รู้รายละเอียดเยอะก็ได้ครับ เพราะว่าจริงๆถ้าคนที่เล่นมาตลอดเนี่ยก็จะมีฮีโร่ ที่ดองไว้ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะครับ รวมถึงพวกเอ่อ พวก relic หรือของอะไรต่างๆ ที่เอามาอัปเกรดให้เราไปเร็วขึ้นได้นะนะเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้จะมียังไงบ้าง โดยซีซั่นสองเนี่ยเดี๋ยวจริงๆของเราเนี่ยต้องรอพัฒนา tech ไปสักพักนะครับ เพื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมที่จะมีรถถังแล้วก็อนาคตเนี่ย ก็จะมี ยุคสมัยใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมานะในซีซั่นนี้จากปกติเนี่ยที่ซีซั่นหนึ่งนะครับมีถึงแค่ยุคอุตสาหกรรมนะครับเป็นพวก unit ของยุคสงครามโลกนะอย่างพวกทหารรถถังเลยก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้ายุคสมัยใหม่เนี่ยก็คือจะมีพวก พวก missile ยิงระยะไกลยานหุ้มเกราะขั้นสูงปืนใหญ่รวมถึงเครื่องบินเจ็ตด้วยนะครับถ้ามาดูในหน้า unit เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า อย่าง ยุคอุตสาหกรรมเป็นต้นไปเนี่ยที่มีแค่พวกทหารราบทหารปืนไฟ แล้วสมัยใหม่ก็จะเป็นยานเกราะนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะรวมถึงพวก ทหารมงทหารม้าอาวุธยิงระยะไกล รถถังที่อัปเกรดขึ้นไปเพิ่มนะเป็น Panzer เป็น รถถังจู่โจมอะไรพวกนี้เอาจริงๆบางอันก็คล้ายๆกับของ Red Alert หรือว่าอย่าง Siege Unit นะครับที่ปกติเป็นปืนปืนยิงปืนใหญ่เนี่ยก็เป็นเครื่องยิงจรวดหรือว่า missile เหนือเสียงแทนอันนี้ไฮไลท์เลยนะไม่รู้ว่า <laughs> จะจะยิงอะไรยังไง แล้วก็ตรงอากาศก็เครื่องบินนะครับแต่ปกติเครื่องบินทิ้งระเบิดยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เป็นเครื่องบินเจ็ตแทนนะ ซึ่งจริงเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับว่ามีอะไรแล้วก็ ในวันที่เอ่อเท่าไหร่นะสามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจะมีฮีโร่ limited มาเพิ่มอีกนะครับ ก็คือตัวไอ้นี่นั่นเองนะแคโจกับทาจันเนี่ยเหมือนเขาก็โหดอยู่นะทาจัน ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็น มีตู้ให้สุ่มประมาณสามวันเจ็ดวันหรือยังไงนะเพราะมันเขียนว่าการรับสมัคร limited นะครับ ที่ ต้อง ดูว่าบางคนอยากได้เยอะแค่ไหนเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นตู้อย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ popular อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็มีอีเวนต์สุขสันต์ฤดูร้อนนะกดได้ทุกวันนะครับสุขสันต์ฤดูร้อนเนี่ยกดได้ทุกวันเลย ตั้งแต่วันแรกถ้ากดมาก็ได้วันละห้าสิบนะครับแล้วก็อีเวนต์ login login เจ็ดวันอันนี้ก็ได้แค่พวกเอ่อของอัปเกรดอะไรทั่วไปนะครับ skin ฤดูร้อนนี่ของ saladin นะเหมือนให้ดูไปแล้วอ่าแต่ว่าถ้า คอนเทนต์หลักของซีซั่นใหม่เนี่ยก็จะมีระบบผู้ว่าการด้วยนะที่แบบ เอ่อเข้าไป สมัครได้นะว่าจะเป็นผู้ว่าการแบบไหนเป็นการก่อสร้างเป็นสายพัฒนาอะไรพวกนี้นะครับก็มีให้เลือก รวมถึงเอ่อตัว part นะครับของซีซั่นใหม่ที่สามารถเลือกไอ้นี่ได้นะ ฮีโร่ได้เลยนะแต่ปกติเป็นมู่หลานนะครับจริงๆผมยังไม่ได้ซื้อนะผมลังเลอยู่เพราะว่า เพราะว่าแม่งพันหนึ่งอะรอบแรกผมไม่นี่ไปแล้วแต่เอาจริงตอนนี้ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยในการเล่นรอบนี้นะ เออ แล้วก็เออไอตรงนี้นะครับไอที่รีฮีโร่เนี่ยตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณสามวันแล้วนะครับจะจบลงภายในวันที่เท่าไหร่เอ่ยสามวันสิบชั่วโมงวันที่สามเอ็ดสามเออหนึ่งสอง ประมาณวันที่สองสิงหานะครับสองหรือสามสิงหานี่แหละไอตรงนี้จะหมดแล้วนะที่สามารถเอาฮีโร่ไปย่อยมาทำเป็น skill หรือว่า reset skill point คืนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยรวมถึงพวก การ refund ทหารจากการที่ต่อสู้แพ้นะครับ นะตอนนี้ buff ผู้เล่นใหม่ก็เหลือแค่นี้แหละก็ใครทดลองได้ก็ทดลองรวมถึงไอ้ร้านค้าชัยชนะด้วยนะเหลือเจ็ดวันอันนี้เป็นแต้มที่ได้จากซีซั่นหนึ่งมานะครับแล้วก็สามารถมาแลก พวกของรางวัลต่างๆได้ซึ่งถ้าใคร active เยอะๆเนี่ยไม่รู้ว่ามาจากแต้ม Valor แต้มเกียรติยศหรือเปล่านะนี่สามารถแลกตัว skin นะครับของจินซีกับโจนอมาร์นะนี่ skin นะไม่ได้แยกฮีโร่ได้นะครับคุณได้ skin มาแต่คุณต้องมีฮีโร่ก่อนนะ <laughs> อย่าตกใจนึกว่าแลกฮีโร่ได้เลยนะครับแต่ถ้าแบบคันล่างๆเนี่ยจริงๆผมก็ซื้อตอนแรกทหารเนี่ยพอซื้อระดมทหารนะแต่พวกข้างล่างเนี่ยจริงๆนะไม่ต้องไปซื้อหรอกครับไปซื้อข้างบนที่แบบเป็นอันนี้อันนี้อันนี้นะอันนี้จริงๆแม่งเหมือนของ Exclusive อะครับแบบเป็นภาพกรอบตัวแทนอะไรพวกนี้ จริงๆพวกนี้ไม่ต้องมีก็ได้แต่อย่างอันนี้แม่งหนึ่งหนึ่งเหรียญเองอะหนึ่งเหรียญก็กดกดไปเถอะครับหรือว่าพวกแต้มความยิ่งใหญ่ที่เอาไปแลกเป็นฮีโร่ระดับสูงกับพวก skill point ที่มาอัพได้เพิ่มเติมนะก็อย่าลืมกันแล้วกันนะตรงนี้อ่ะโดย skill ของไอ้ผู้ว่าการนะมันจะอยู่ในหน้า กิลตรงนี้นะครับที่เป็นแท็บเพิ่มขึ้นมานะครับที่เป็นบุคลากรที่สามารถแต่งตั้ง ไป คุมเมืองต่างๆได้นะครับที่จะเป็นทีมเฉพาะกิจนะแล้วก็มีตัวนครรัฐเนี่ยที่สามารถ อัปเกรดสิ่งก่อสร้างอะไรข้างในเมือง แต่ละเมืองได้นะแล้วก็ skill ผู้ว่าการนี้ที่เป็น buff พิเศษเนี่ยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี Hero ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการต่อจากการต่อสู้ พี วี พี นะก็คือยิ่งบวกเยอะก็ยิ่งได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนั่นเองนะแต่ถ้าไปโดนศัตรูตีเอาไปละลายก็อาจจะเป็นการปั๊มเวลให้อีกฝั่งได้เหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ตัวนโยบายอันนี้ ที่มีการลด siege damage ที่เมืองพันธมิตรนะครับทำให้โดนตีได้ยากขึ้น แล้วก็แต่ว่าต้องมีอะไรนะ preparation phase นะครับต้องรอก่อนนะไม่ใช่แบบกดปุ๊บแล้ว active เลย รวมถึง buff อื่นๆนะครับซึ่งจริงๆมันก็จะมีประวัติการใช้ตรงนี้ด้วยว่าจะใช้ อะไรตอนไหนแต่ว่ากิลนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะย้ายกิลไป เลยหรือเปล่าถ้าฝั่ง ดี เอ็น ดี มันโอเคนะก็ไม่รู้นะครับเกมนี้สัญญาใจหรือสัญญาอะไรเราสามารถทำสร้างเพื่อความไว้วางใจได้นะครับแต่สุดท้ายก็ <laughs> อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบ เมื่อคืนวาน ตรงแนวหน้านี้ก็เป็นได้นะโอ้นี่แม่งยังยิงอยู่เลยนะบางคนบอกว่าไอ้รถถังที่มันออกมาเนี่ยของไอ้ฝั่งหนึ่งนะคือเหมือนแม่ง ไอ้ที่มันโพสอะใน Discord นะครับแบบพิมพ์ปุ๊บ ออกปุ๊บแม่งยิงเลยอะ <laughs> ก็คือเหมือน สัญญาสงบศึกนะครับเออเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่สัญญาสงบศึกเดี๋ยวอันนี้เป็นการประกาศสงครามแทนนะครับพูดผิดพูดผิดเออแบบเนี่ยโทษทีนะเราอยู่กับพวกคุณไม่ได้แล้วเราขอออกดีกว่าออกปุ๊บแม่งก็รถถังมาจ่อหน้าบ้านนะครับแม่งยิงเลยเนี่ยอันนี้แม่งกำลังนวดจากมอวันนะครับไม่รู้มันแค้นอะไรหรือเปล่าหรือมีมีดีลลับนะครับก็ <laughs> ต้องรอดูสภาพไปแต่ว่า ถ้าตอนนี้คือตอนแรกเขามีแผนสองแผนคือหนึ่งคือยื้อตรงนี้นะครับทำการยื้อไอ้พวกเมกไอ้พวก เจ จี เอส ข้างล่างไปก่อนนะแต่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะเพราะการยื้อเนี่ยก็คือเหมือนแบบแทนที่จะเวลาไปพัฒนาเมืองหรือไปยึดเมืองโซนในในต่อนะครับเรากลับต้องมา <laughs> สูญเสียทหารจากสงครามที่ไม่ควรจะเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่อะไรมันก็จะเกิดก็เกิดนะครับอย่างที่บอกนะฉะนั้นการที่จะย้ายไปรวมก็เป็นทางดีที่สุดเนี่ยเพราะอย่างเราเนี่ยก็ต้องการหาที่ตั้งมั่นใหม่นะครับส่วนกิลด์ ดี เอ็น ดี เนี่ยก็ต้องการหาคนเข้าร่วมเช่นกันนะถึงแม้จะเป็นศัตรูกันมาก่อนก็ตามนะครับก็เดี๋ยว มารอดูแล้วกันนะครับว่า จะยังไง สำหรับโชคชะตาของกิลด์นี้นะ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็เดี๋ยว
Keep your distance.
เรามาดูกันต่อว่าสงครามในนี้จะสิ้นสุดยังไงนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ระดมพลทหารเนี่ย ก็มาดูต่อแล้วกันนะครับ ว่าการเชื่อมเขตแดนกับ กิล ซี คิว อาร์ กับ ดี เอ็น ดี ที่ตอนนี้ยึดมาใกล้จะถึงฮันโนเวอร์แล้วเนี่ย จะเป็นยังไงต่อนะครับ ใครดูมาก็ฝากกดไลค์ไว้คนละไลค์นะครับ
At your service.
หรือถ้าอยากกด sub ก็ติดตามไว้ได้เกมนี้เดี๋ยวผมผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมจะเล่นยาวแค่ไหนนะครับ เนื่องจากมันเป็นเกมที่ต้องยอมรับว่ากินเวลาพอสมควรนะ
Bring me a cask of malt
ต้องเล่นเป็นเกมหลักเลยก็ว่าได้นะครับ เล่นเป็นเกมรองไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันในไลฟ์หรือวิดีโอต่อๆไปนะครับ ไว้มาอัปเดตต่อ ไว้เจอกันครับ โชคดี บ๊ายบาย อ่า ใครสนใจอย่าลืมโหลดลิงก์ในคำใต้คลิปนะครับ เป็นลิงก์โหลดเกมนะ ถ้าอยากสนับสนุนช่อง ถ้ายังไม่ได้มาเล่น แต่เซิร์ฟนี้ก็เต็มแล้ว อาจจะต้องรอซีซั่นหน้านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะสามารถเลือกเซิร์ฟลงได้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เพื่อเติมคนเล่นใหม่ๆ เข้ามาในเซิร์ฟที่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับ โอเค บ๊ายบาย ไปจริงแล้ว โชคดีครับ